Hidromek ลุยข้างล่างครับแข็งพอได้อยู่ครับ โอ้ได้การอยู่ครับ โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับ อ้าวทีมงานชาวลักษณ์ครับกลับมาแล้วครับสำหรับงานขุดอ่างเก็บน้ำที่นี่ครับ คลิปที่แล้วนี่เรามาถ่ายเจ้า Hidromek 230แล้วก็323 GX นะครับ นู่นเลย GX รับดินอยู่ วันนี้มีงานทอยดินครับ10 ล้อสวยๆครับ จากบ้าน เสี่ยเจมส์ครับ งานทอยดินนะครับ ทอยหินดีกว่าเพราะว่าอันนี้นะครับข้างล่างจะเป็นหินผุแล้ว วันนี้ก็มีวิ่งอยู่ประมาณ3คันแต่ว่ารถ10 ล้อที่ อยู่หน้างานเนี่ยมีประมาณ5คันครับแต่ว่าทำงานจริงๆอยู่ประมาณ3คัน Isuzu FXZ 360 2คันครับแล้วก็ FM 2P อีกคันหนึ่งนี่เลยครับคันเขียว Victor 38นี่ครับ Hidromek ลุยข้างล่างครับ โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่องแข็งพอได้อยู่ครับ Victor 38โอ้ Hidromek ข้างหลัง รอหินแล้ว เต็มกองครับ ใส่เข้าไปงานทอยครับ ไปเทตรงนู้น มาดูลำนี้กันหน่อยครับ36สีแดงหน้ากิก้าครับ36ที่อยู่หน้างานตอนนี้หน้ากิก้าหมดเลย Hidromek HMK 230 LC ครับ โอ้โห นี่เลยครับล่อหินผุอยู่ คลิปที่แล้วนี่เป็นดินครับ ชั้นบน ตอนนี้นะฮะล่อหินผุเลย ข้างล่างเป็นหินนะครับ พื้นที่ภูเขา รถขุดสัญชาติตุรกีครับ Hidromek นี่ดีกว่า SHK กระบะ สหกิจ โอ้โห ตักนี่ฝุ่นขาวขึ้นเลยครับ เจอหิน ตัวนี้ใช้เครื่อง Isuzu 4HK1 ครับ 4HK1X 161 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาที น้ำหนักตัว 24 ตันครับ อ้าว ไปครับ นี่ครับ สบายๆครับ ตัวเดียว โอ้โห นะครับ ชุดนี้จะใช้ปุ้งกี่ 1.1 คิวครับ 5 ฟัน โหแรงเอาเรื่องครับ 4 สูบจริง แต่ว่าพละกำลังนี่เอาเรื่องเลยครับ ความแรง วันนี้แคท 323 GX นะครับ ทำงานเบาวันนี้ อ้าววิดน้ำครับ วิดน้ำวิดน้ำ เมื่อวานเห็นว่าฝนตก อันนี้ไม่น่าใช่น้ำบาดาลเนอะดูแล้วน่าจะเป็น น้ำฝนมากกว่าครับเมื่อวาน โอ้โหได้การอยู่ครับ โอ้โห หินเน้นๆเลยทุกคน ข้างล่างเหมือนจะค่อนข้างแข็ง บ้านนี้เขามีวันโวนะครับมีวันโว น่าจะไป35หรือเปล่า350นะครับอีกตัวหนึ่งโอ้โหถ้าเกิดว่าเอาไซส์35ตันมาลงนี่ บ้านนี้เขามีวันโว ไซส์ประมาณ30ตันอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเอาวันโว30ตันมาลงนี่น่าจะพอได้การกันบ้างแหละดูแล้ว รุ่นใหญ่ครับ คันม่วงคันนี้บอกเลยว่ายังสวยครับ สอสมบัติ นี่ครับ หน้ากิก้าครับ ลวดลายสีม่วงครับอันนี้ หัวเก่งลายเพ้นสีม่วงดำ กระบะ แข่งข้างมีเนียมครับแล้วก็ตัดด้วยลายเพ้นสีม่วงดำบอกเลยว่ายังสวยครับ นี่ครับมาดูตอนตักกัน หินเน้นๆเลย อันนี้แสดงว่าก้อนใหญ่หรือเปล่าถึงได้เว้นไว้เนี่ย น่าจะเป็นโขดใหญ่หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับ หินผุหินผุ ขาวเลยครับ ควันนะครับ ควันจากหินครับไอ้ฝุ่นจากหินไม่ใช่ควันฝุ่น เป็นฝุ่น อ้าว แมคโครกวักมือเรียกคันนู้นแล้วครับนู่น วิกเตอร์ ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่ วิกเตอร์นะครับ38ไปดัมเสร็จแล้วครับกลับมา38ไปรับที่คันนู้นเลยครับ โอ้เสียงยังดีนะ P11C เสียดายครับ วิกเตอร์ยูโร5 P11 เห็นว่าไม่ได้ไปต่อ แต่ว่า AO9 ยังคงอยู่ครับ AO9C เครื่องขวัญใจใครหลายคนหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ โน่น โอ้โหสีดำครับ เอา ออกตัวได้ไป มาฟังเสียงท่อกันครับตอนขึ้น380จอมพลัง ของแท้ นี่เลย โอ้โหคันนี้ รู้สึกว่าน่าจะ ลืมเหมือนกันให้คันนี้ นานอย่างวะ น่าจะยังไม่นานเท่าไหร่ คันนี้ลืมจริงครับให้มันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่ารถคันนี้มานานหรือยัง แต่ดูแล้วนี่น่าจะไม่นานมากโอ้โหสีข้างๆนี่ยังกริบอยู่เลย เนี่ยสีเซอร์นะครับ กระบะซากิบด้วย โอ้โหพี่เล็กเล่นฝุ่นท่วมเลย แข่งหน้าดู โอ้โหนี่ครับชั้นล่าง น่าจะลงอีกดูทรงแล้วน่าจะลงเท่ากับฝั่งนู้นเลยมั้งน่ะ อันนี้มันเป็นที่ลาดเชิงเขาครับ เนี่ย ที่ลาดเชิงเขามันก็ลาดลงไปล่องกลางนู่นแหละ คันแดงเต็มแล้ว ดูคันแดง ขึ้นกันครับฟังเสียงคันแดงขึ้นกัน โอ้โหไฟหน้าดูไฟหน้าโอ้โหไฟหน้าอย่างสวย ไฟหน้าแบบกีก้านอกเลยอะ โอ้โห ไฟหน้าอะไรวะเนี่ย สุดยอด นี่คันม่วงครับคันม่วงคันม่วง เฮ้ยคันม่วงเฮ้ยหล่อนะคันม่วงนะ คันม่วงนี่โอ้โหสีเสริมมันได้จริงๆครับ อ้าวเต็มครับ มา โอ้โห รอบนี้ดูหลังเตาขึ้นมา หลังเตามาเลยครับ ใส่เต็มใส่เต็ม นี่แหละครับเสน่ห์ของงานทอยดิน นะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ